ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ กับสถานีประชาธิปไตยช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกันขอเสนอ คลิปพิเศษประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน วีระกรงานเข้าจ่อผิดกฎหมายเลือกตั้งช่วยผู้สมัครนายกอบต.งานนี้นักการเมืองรุ่นใหญ่ลายครามอย่าง วีระกรคำประกอบสสพลังประชารัฐสสหลายสมัยจังหวัดนครสวรรค์ โดนร้องเรียนทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง โดยไปช่วยผู้สมัครหาเสียงเป็นนายกอบต.ด้านเจ้าตัวชี้แจงไม่มีเจตนาบังเอิญผ่านไปเจอพอดี และการที่ในคลิปเห็นว่าตนเองพูดขอคะแนนให้เบอร์หนึ่งด้วยนั้นเป็นการลองไมค์เทสไมค์ เทสไมค์เทสเสียงไม่มีเจตนาหาเสียงมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้กระทำฝ่าฝืนต่อมาตรา 34 ของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปี 2562 แต่อย่างใด งานนี้ ลองไมค์กิ้วควันหรือเปล่าเนี่ยฮะ ผ่านทางตรงไหนเจอก็ขอลองไมค์ไปเรื่อย <laughs> ก่อนเข้าเรื่องราวขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบว่าช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทยดังนั้นต้องกดติดตามและกดกระดิ่งเท่านั้นถึงจะไม่พลาดการรับฟังรับชม และสามารถเข้าถึงคลิปที่มีอยู่มากกว่า 2,300 คลิปได้ หากไม่กดติดตามหรือไม่กดกระดิ่งท่านอาจจะพลาดและไม่สามารถหาช่องข่าวแห่งนี้ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ในขณะที่ในประเทศไทย สามารถลงสนามต่อสู้ในพื้นที่จริงแต่ในต่างประเทศสิ่งที่เราทำได้คือการสนับสนุนในรูปแบบต่างๆและการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงไปสู่ประชาชนเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวไทย การแชร์ข้อมูลไปยังเพื่อนๆที่อยู่ในชนบทในหัวเมืองเพียงวันละ1ครั้งครั้งละ 5-10 คนนี่คือการต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสารที่รัฐบาลพยายามปิดหูปิดตาประชาชน ขอให้ท่านร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสารครั้งนี้ งานนี้กลายเป็น เสือเฒ่าแต่กลับมาตายน้ำตื้น เมื่อวีระกรคำประกอบ ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง โดนกรรมาธิการบี้กกต.ตรวจสอบเพราะไปช่วยหาเสียงอบต.งานนี้โทษถึงจำคุกและตัดสิทธิ์การเลือกตั้ง เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราว เมื่อข่าวสดออนไลน์ได้นำเสนอข่าวนี้ พลังประชารัฐงานเข้ากรรมาธิการบี้กกต.ตรวจสอบคลิปวีระกรช่วยหาเสียงอบต.นครสวรรค์ กรรมาธิการจ่อเรียกกกต.แจ้งคลิปวีระกรสสพลังประชารัฐช่วยหาเสียงเลือกตั้งอบต.นครสวรรค์สอบผิดกฎหมายเลือกตั้งโทษทั้งจำคุกตัดสิทธิ์การเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ที่รัฐสภา นางสาวสุทธวรรณสุพรรณ ณ อยุธยา สสนครปฐมพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกกรรมาธิการ การพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงผลการประชุม ว่า กรรมาธิการมีแผนพัฒนาการเมืองและสร้างเครือข่ายผู้สังเกตการเลือกตั้งอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อตรวจสอบการเลือกตั้งทุกรูปแบบโดยให้มีการนับคะแนนแบบคู่ขนาน ปัจจุบันไม่สามารถเข้าไปสังเกตการในหน่วยเลือกตั้งด้วยคาดว่าจะแก้ไขให้แล้วเสร็จก่อนการเลือกตั้งในปี 2565 ขณะที่ภาคประชาชน ระบุว่าปัญหาที่พบในการเลือกตั้งคือการเก็บข้อมูลผลคะแนนที่มีการเปิดเผยไม่ชัดเจนและการขอผลการนับคะแนนที่ล่าช้าจึงขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ปรับปรุงการเปิดเผยข้อมูล นอกจากนี้ที่ประชุมได้รับเรื่องร้องเรียนการหาเสียงเลือกตั้งของนายกอบต.ในจังหวัดนครสวรรค์โดยมีคลิปภาพและเสียงของนายวีระกรคำประกอบสสพรรคพลังประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นการหาเสียงให้ผู้สมัครนายกอบต.รายหนึ่ง ทางกรรมาธิการมีข้อกังวลในเรื่องนี้จึงตั้งคณะทำงานเพื่อติดตามการเลือกตั้งอบต.ทั่วประเทศซึ่งคณะทำงานเปิดรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งอบต.ครั้งนี้ในกรณีจังหวัดนครสวรรค์กรรมาธิการได้ตรวจสอบ และสอบถามไปยังกกต.ทราบว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายการเลือกตั้งซึ่งกกต.สามารถให้หยุดการกระทำนี้ได้และส่งฟ้องศาลสั่งจำคุกรวมถึงตัดสิทธิการเลือกตั้งซึ่งเป็นหน้าที่ของกกต.
ในการพิจารณาต่อไป โดยในสัปดาห์หน้าจะเชิญกรรมการการเลือกตั้งวงเล็บกกต.มาให้ความเห็นในประเด็นนี้ด้วย เราไปดูคลิปที่ถูกร้องเรียนว่าเป็นอย่างไรไปชมกันครับประมาณแค่30 วินาที
วันนี้ผู้แทนมาเอง ขอคะแนนในเบอร์1ด้วย กาเบอร์1ทั้งเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กมีบัตร2ใบกาเบอร์1โลด
ครับ
1อย่างเดียว
ครับ
ครับขอให้ทุกท่านทุกคนได้รับการเลือกตั้งทุกๆคนเลยนะครับดูหน้าแล้วมีราศี
ครับ
ได้รับเลือกตั้งทุกคนครับสวัสดีโชคดีครับ
วันนี้ผู้แทนมาเองขอคะแนนให้เบอร์หนึ่งด้วย กาเบอร์หนึ่งทั้งเบอร์ใหญ่เบอร์เล็ก อย่าลืมมีบัตร2ใบกาเบอร์หนึ่งโลด อย่าลืมหนึ่งอย่างเดียวขอให้ทุกคนได้รับการเลือกตั้งทุกคนนะครับ ชัดๆกันแบบนี้ แล้วยังจะแถอีกนะ เอาไปฟังสิเจ้าตัวชี้แจงยังไง ในเรื่องราวดังกล่าววีระกรคำประกอบแจงวุ่น และข่าวสดได้นำเสนอเรื่องนี้ว่าวีระกรสสพลังประชารัฐแจงวุ่นคลิปช่วยหาเสียงจริงๆแล้วแค่ลองไมค์เทสเสียง อะไรกันวะเนี่ยลองไมค์เทสเสียง กรณีนางสาวสุธาวรรณสุพรรณ ณ อยุธยาสสนครปฐมพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารการมีส่วนร่วมของประชาชนได้ออกมาเปิดเผยเรื่องร้องเรียนที่เป็นการหาเสียงเลือกตั้งนายกอบต.ในจังหวัดนครสวรรค์โดยเป็นคลิป ของนายวีระกรคำประกอบสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐในการหาเสียงให้กับผู้สมัครรายหนึ่งนั้น ทางกรรมาธิการมีข้อกังวลในเรื่องนี้ จึงตั้งคณะทำงานเพื่อติดตามผลการเลือกตั้งอบต.ทั่วประเทศซึ่งคณะทำงานเปิดรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งอบต.ในครั้งนี้ ในกรณีจังหวัดนครสวรรค์ทางกรรมาธิการได้สอบถามไปยังกกต.ทราบว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายการเลือกตั้งสัปดาห์หน้าจะเชิญกกต.มาให้ความเห็นในเรื่องนี้ล่าสุดนายวีระกรคำประกอบได้อธิบายผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ชี้แจงว่าคลิปนั้นเป็นการอวยพรผู้สมัครและทีมงาน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เวลาประมาณ 15 นาฬิกา ซึ่งกล่าวในพื้นที่บริเวณบ้านผู้สมัครไม่ได้ช่วยหาเสียงเพราะไม่ได้พูดให้ใครฟังแต่พูดให้ทีมงานผู้สมัครเท่านั้นซึ่งตนผ่านมาตรงนั้นพอดีและพบเห็นผู้สมัครกำลังรวมพลอยู่มีคนอยู่10 กว่าคนกำลังเตรียมตัวออกไปแนะนำกับชาวบ้าน ขอยืนยันว่าไม่มีการหาเสียงการหาเสียงต้องมีผู้รับฟังรับชมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีแค่ตัวผู้สมัครทั้งสิ้นไม่มีผู้อื่นเลย ส่วนที่ตนพูดว่าขอคะแนนให้เบอร์หนึ่งนั้นเป็นการลองไมค์ test เสียง test ไมค์ไม่มีเจตนาหาเสียง เอามาเอ้ยงานนี้ แถได้แบบนี้จริงๆประเทศไทยโอ้ นายวีระกรมั่นใจว่าตนเองไม่ได้กระทำฝ่าฝืนต่อมาตรา 34 ของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 แต่อย่างใด โอ้ประเทศไทยงานนี้ต้องบอกว่าปลาไหลใส่สเก็ตยังเรียกพี่ สุดท้ายยอดจริงๆลุงเนี่ย จะเรียกลุงหรือเรียกปู่ดีล่ะฮะวีระกรคำประกอบไม่ธรรมดาจริงๆและคลิปนี้เป็นคลิปสั้นพิเศษขออนุญาตเพียงเท่านี้แล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลาย ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่าไม่พบ 1,800 คลิปวิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้คลิปล่าสุดมากกว่า 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการ 1. กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวาเวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับ วิธีการที่ 2 สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิต
ร
มันต้องแลกด้วยอิสรภาพ มันต้องแลกด้วยอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากัน ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับ
ให้ได้ค้นหา
ผมคิดว่า
ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลย เราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้ เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ สิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้ว ทุกคน
ร
ออกมาเรียกร้องแล้ว มันยังไม่พอครับ ทุกคนต้องออกมาอีกนะครับ ไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นะครับ ก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับ
ตัวตน
ต่อต้านเพื่อบอกว่า
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย 112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยาก คน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ